มหาพรหม คือพรหมใหญ่ แต่หลงตัวหลงตน เลยไปกันใหญ่
ดีมีความรู้อยู่กำหนดรู้ว่าเราทำอย่างไรได้ปริสัชชาได้กำหนดได้พยายามปฏิบัติประพฤติมาตามขั้นตอนมาแล้วเราก็ได้จนเป็นปุโรหิตา เป็นปุโรหิตาจนกระทั่งเป็นมหาพรหมก็หมายความว่าเป็นพรหมผู้ใหญ่แล้วมหาพรหม ได้เรียบร้อย แต่ถ้าเป็นกิเลสปริสัชชาก็แบบยึดถือศรัทธาไม่ได้เรื่องได้ราวทำก็ไม่ได้ผลอะไรกับปริสัชชาไปงั้นเองปริสัชชาพรหม ทำเละๆเทะๆทำผิดด้วยนั่นก็เรียกว่า ผมหลงผมผิดผมเพี้ยน แล้วก็นึกว่าตัวเองใหญ่นะอย่างพวกเรามีบางคนนะทำผิดผิดเพี้ยนๆแล้วก็เป็นนึกว่าตัวเองเนี่ยฉันอโศกนะ แต่อโศกสอง โน่นอโศกสองอยู่ที่ ศรีธัญญา เพี้ยนๆไปทำแล้วเถอะอโศกไม่เข้าเรื่องอย่างนั้นก็ นั่นแหละเรียกว่าพรหมกิเลส แต่ถ้าปฏิบัติถูกก็เป็นผู้ฝึกตนแล้วก็รู้ตนแล้วทำได้จนเราได้อย่างเป็นปุโรหิตาอย่างนี้เป็นต้นมีให้ดูที่นี่ เป็นนี่ไม่ต้องไปนั่งหลับตาแล้วก็เห็นพรหมโอ้ปริสัจจาพรหมเป็นอย่างงานอยู่ฐานนั้น สูงขึ้นไปอีกไปเป็น ปริตาภาพรหม อัปมานาภาพรหม อัปมานาภา อัปมานาภา และต้องรุ่นต่อไปถึงปริตาสุภานะ ต่อไปถึงปริตาสุภาพรหมแล้วก็อัปมานาสุภาพรหม ตอนแรกอัปปริตาปริตแปลว่าน้อย อัปมานาแปลว่าประมาณมาก ประมาณไม่ได้ เพราะเราจะเป็นพรหมเนี่ยเราได้อย่างมีธรรมะซ้อนลงไปอีก ได้ไหมแม้เราได้ปริตาภาพรหมเราเป็นปริสัชชาพรหมนี่แหละ เราเป็นปริสัชชาพรหมนี่แหละแต่ได้ประมาณน้อยลงมาหน่อยนะ โอ้กองตำรามาแล้ว อาตมาไม่ได้ทวนมานานนะแต่ก่อนนี้อธิบายมีมากไป พระอานนท์สมัยนี้ พระอานนท์สมัยนี้เล่นอย่างเงี้ย ปริตาภาพรหมก็คือประมาณน้อยคุณได้เนื้อหาสาระของ ปริสัชชานั่นแหละ ปริสัชชานั่นแหละคุณได้เนื้อหาของอันนั้นไหม คุณได้เนื้อหามาพอสมควร ก็เรียกว่าได้น้อย ได้มามากก็เรียกว่าคุณยังประมาณไม่ถูกแล้วแต่มากนะแต่ตัด curve ยังไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆมากๆระวังอย่ามากเกินหลง ถ้ามากเกินหลงก็เรียกอัปมานาภากลายเป็นมหาพรหมใหญ่เลยมหาพรหมนี่เป็นหมายความว่าเป็นพรหมใหญ่ไอ้ที่พรหมใหญ่ที่ว่านี้แล้วเราหลงตัวหลงตนก็เลยไปกันใหญ่เลยเป็นพรหมอัปมานาพรหมโอ้ยเบ่งฉันนี่ละเบ่งฉันนี่ละใหญ่แล้วได้คุณภาพแค่ไหนจริงแค่ไหนก็ไม่รู้ฐานะของตนพรหมในโสดาบันพรหมของสกิทาคามีพรหมของอนาคามีพรหมของอรหัตผล ได้แค่ไหนก็ไม่รู้ฐานะของตัวปนปนเละเละจัดสรรไม่ถูกมันก็ไม่ได้อัปมานาภาหมายความว่าเป็นสาระของเนื้อหาอะไรก็ประมาณไม่ถูกถ้าปริตตาภาก็ต้องประมาณให้ได้รู้ว่าน้อยได้น้อยรู้ว่ามากได้มากประมาณนั้น นี่เรียกว่าได้ อาภัสราพรหมเป็นอีกชื่อที่สามปริตาภาอัปมานาภาอภัสราอภัสรานี่แปลว่ามันรวบไม่ติดแล้วมันรู้สึกว่ามันแหมวาวามไปหมดรุ่งเรืองไปหมดเลยถ้ารุ่งเรืองเป็นอภัสราพรหมไปไหนก็ส่องแสงจ้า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 ไปตลอดเวลา ถ้าเป็นกิเลสก็เรียกว่าจ้าไม่รู้ที่ นะ เรียกว่าภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าซาไม่รู้ที่นะ พวกเราใช้แสลงของพวกเราจ้า โลกเขาใช้คำว่าซ่ามาแล้วเราใช้แม้จ้ามากไปแล้ว เราใช้คำว่าจ้าจ้ามากไปแล้วอภัสรามากไปหน่อยแล้วนะ <laughs> นี่เป็นกิเลส